ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของแม่นลิน วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองห้าหกหก แนวทางลาวพัฒนาวันนี้วิ่งรูด หนึ่ง กับ แปด ฟัน หนึ่ง แปด ชุด สาม ตัวตรงโต๊ด หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง ตัว เจ็ด สี่ เจาะ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ และ หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง แปด เก้า และ แปด ห้า ชุด สาม ตัว สาม แปด ศูนย์ ชุด สี่ ตัวจับวิน หนึ่ง แปด เจ็ด สี่ แนวทางเลขธูป เก้า ห้า สาม ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยแม่นลินบารมีมหาเฮง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ